ผม
โอ้เต นอนอยู่พุ่นนะเตโอ้บรรยากาศดีมากครับผมบรรยากาศบ้านๆของเรานะ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับผม
บึ้งหัวเขาเจ้า
ถ้าได้ ฮะ
หัว
ข่อยสิพาเบิ่งหัวเพิ่นเด้อครับผมข่อยอัศจรรย์ใจหัวเพิ่นเนี่ยนะ มันคือเฮ็ด แน่นหนาแท้วะ แบบ ไม้เพิ่นใส่ไม้หลายดีเลย นะครับผมนี่ ใส่ไม้หลายดีได้เฮ็ดหัวแบบ เขตแดนไผเขตแดนมันเลยนี่เนาะ
ไม่ใช่ครับหัวนี่ก็จะอ้อมตะกร้าไว้
อ๋ออ้อมตะกร้าไว้ซื่อ อ๋อ โอ้ สุดยอดนะหัว ว่าแบบ หมู่บ้านอยู่ใน อยู่ในป่าในเขา แบบ ธรรมชาติเขาเจ้าแบบสุดยอดเลยดีเลยครับผมคุณพี่น้องเอ้ย ภูเขาลูกใหญ่ๆล้อมรอบด้วยภูเขานะ บรรยากาศดีครับครับพี่น้อง สิบอกให้ นะ นี่แหละครับผมสไตล์ผมนะครับผม นะชอบชอบแบบนี้ชอบพาให้ดูแบบบ้านๆแบบนี้ว่า คือนี่ครับผมแบกเป้นะครับผมสะพายเป้นะครับผม สะพายเป้ออกเดินทางนะครับผมแว่นตาดำนะ สะพายเป้แว่นตาดำออกเดินทางไปเรื่อยครับผม นะแบบเป็นอะไรที่แบบชอบอ่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผมเบิงเบิงบ้านเบิงเมืองเพิ่นแบบมันสุดยอดอีหลีพี่น้องเบิง <laughs> เบิงหัวเพิ่นเบิงหัวเพิ่น เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิงในหมู่บ้านเพิ่นเด้อครับผมเนาะ อืมนี่ครับ อันตะกร้าเพิ่นได้นี่เพิ่นเฮ็ดตะกร้าได้นี่ เออ
แม่งแต่เมื่อคนไทย
ฮะ
คนไทย
ใช่ อ๋อนี่เฮือนคนไทย
เนี่ย
อ๋อนี่เพิ่นเฮือนเฮือนคนไทยเด้อครับผมบ้านคนไทย ทะเบียนรถไทยเลยครับนะ อ๋อทะเบียนรถกับเบ็ดทะเบียนรถไทย ครับผมครับผม
เนี่ยเราย้างเขาไปเล่นข้างใน เดี๋ยวเราย้างเขาเล่นข้างในตรงบ่เห็น
ครับผมเดี๋ยวพากันเลาะเบิ่งบ้านเขาเจ้านะครับเบิ่งบ้านแบบอันนี้คือแบบชนบทวิถีบ้านๆอีหลีเลยครับ
เอ็นไอ้ต้อมอยู่ปะ ไอ้ต้อม ยังมาเนี่ยปะ โอเคครับขอบใจเด้อ
ไปไป คนนะโอ้ โอเคโอ้เฮือนเขาเจ้าแบบเฮือนแบบเก่า
นี่ผม เครื่องมาให้กับเจ้าอยู่
ฮะ
แต่เครื่องเอาของมาให้กับเจ้าอยู่นี่
อ๋อ เฮือนเขาเจ้ายังแบบเก่าอยู่เนาะโอ้เขาเจ้าใส่ฟืนได้นี่เนาะ โอ้เฮือนเบิ่งแต่ละหลังอะ
อ้าวขึ้นได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
เดี๋ยวไอ้ลงกัน มันสิหนัก เอาทางคอนกรีตไปเลย เฮือนแต่ละหลังยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยครับผมเนาะ นี่นี่นี่เฮือนแบบยกพื้นสูง นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านพุ่นนะครับ
ปะต้อมเด้สาสาวจ้อย
ต้องไปอยู่เฮือนนั่นแหละ
เอาบ่ คือ ที่เห็นเงียบๆอ่ะนะ
อืมฝา
เห็นเงียบๆ
อ๋อเราอยู่ใน
แต่ว่านอนเนาะสะ
บ่ได้นอนดอกนั่งตัดคลิปอยู่ตอนนี้
โอ
อ๋อ้
เอาเบิ่ง
อืม ไป อืม มา สังเกตเบิ่งนะว่าแบบบ้านด้านหลังโอ้เขาเจ้าก็ยังเป็นฝา ฝาแปะอยู่เนาะ นะครับผม อันนี้คือแบบของจริงของจริงชนบทแบบของจริง บ้านแต่ละหลังมีแบบเอ่อ
สาวจ้อยเป็น
ไอ้ มีใหม่นะครับมีใหม่นะครับ มีใหม่มีใหม่ เขาเจ้า เขาเจ้าใส่ฟืนเป็นหลักแค่เนาะ แล้วบ่ได้ใส่เท่าเท่าทาน เพื่อนผู้ใดกันเนี่ย อ่านะครับบ่าวเก่าพามานะครับ
เอาเจ้าพาพาไปมั่วซั่ว
ไอ้เก่าพามา อ๋อ อืมนะครับเบิ่งนะครับวิถี วิถีบ้านๆนะวิถีชีวิตบ้านๆ
เดี๋ยวไปหานางเอกก่อนที่นี่นางเอกแต่งตัวอยู่
อ๋อมีส่ำนี้ป่ะ อ๋อมีส่ำนี้ <laughs> โอ้ แต่ข้างในเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งวันบ่ ข้างในพูด
บ่เด้
เอา หรือว่าเขาคนละทาง ฮะ
คนละทางคนละอันหรือเปล่า
ฮะ
คนละอันหรือเปล่า
เอาเหรอ
น้องพลอยไอ้ไอ้ถ่านยังเนี่ย
คนละหมู่บ้าน อ๋อ อ๋อเป็น
ค่ะ
นะครับ
สบายดีเนี่ย
เฮ้ยอีนี่มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกรถมาดันเขาบอกมา
พากันมาเลย
หึ มาแต่ท่าแขก
บอกแม่กันเนาะ
เราจะพาเจ้าไหนได้รู้
สัมภาษณ์มา
จัก นี่ มื้อนี้มาเจอน้องพลอยนะ
สบายดี
สบายดีโอ้
สบายดี
ซื้อซื้อช่อง YouTube เนี่ยนะ
น้องพลอยสาวนาดี
น้องพลอยสาวนาดี
อ๋อน้องมีช่อง YouTube บ่
แม่น้องมี
<coughs>
YouTube
อ๋อครับผมฝากให้กำลังใจน้องเลยเด้อครับ
กำลังใจน้องในเด้อ
ฝากเข้าไปติดตามหน่อยเด้อ
อืม
อืม ชื่อหยังก่อชื่อช่อง
น้องพลอยสาวนาดี
น้องพลอยสาวหน้าดีนะครับผม
แม่น
ฝากไปให้กำลังใจน้องเลยเด้อครับผมเนาะ
อ่า
อิหยัง
เดี๋ยวสิถามแล้วลืมนะ
เนี่ยตอนนั้นเราว่าสิถามน้องเอาบังกันนี่
คิดบอกเลยไปนี่ หาแต่หาทางหาป้าต้อม
บรรยากาศ
หน้าเด็กยังเบิดบ่ช่วงนี้
ยังหากะหว่านกล้า
หากว่านกะโอ้
แม่น
บ่ได้ไปเล่นไสเลยเนาะ
บ่ได้ไปลิ้นไส
ยังเฮ็ดคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
เฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
มีคนติดตามได้เป็นไงล่ะครับ
สองพัน
ประมาณสองพัน
สองพัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืมไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ได้สร้างรายได้ได้แล้ว
โอ้โอ้หมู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  ไปแล้ว บ่เห็นลาวก็เลย แวะมาเบิ่งเนาะ
ขี่รถเลาะบ้าน
ขี่รถรอบบ้านเลยเจอน้องพลอยพอดี
อ๋อ
ก็สิถามหยังก่อนตอนเข้ามาว่าเห็นน้องเลยสิถามลืม
คือบ่ออกดิ
คิดบอก
อ๋อ นี่ครับบ้านน้อง อันนี้บ้านน้องบ่ครับ
แม่น
เงินเงิน
บ่
เงินน้องอยู่พุ่นเงินน้องอยู่พุ่น
เพื่อน เพื่อนน้องบ่พุ่นอ๋อ
อันนี้มาลิ้น
อันนี้มาเล่น
มาเล่นอ๋อ
อืม
แถวนี้มีหม่องเที่ยวบ่แถวนี้มีหม่องเที่ยวบ่ครับ หม่องเที่ยวหม่องเที่ยวงามๆคือว่างามที่สุดก็คือหนูนี่แหละติ
อืม
<laughs> งามที่สุดในนี่ก็คือหนูนี่แหละติบ่มีทางอันแนะนำหม่องเที่ยวในอ้ายเพิ่งเคยมาไง
มีบ่แถวนี้
เออมีมีหม่องเที่ยวแบบงามๆแถวบ้านนี่ไหมบ่มีเลยบ่
บ่มี บ่มี
บ่มีถ้ำบ่มีน้ำตก
มีแต่
บ่มีห้วย
ถ้ำมีถ้ำอยู่
ฮะ
ถ้ำที่มี
ทำอยู่ไสนะ
ถ้ำอันถ้ำลมหั้น
ถ้ำ
โอ้ แต่ยังบ่เคยไป
ถ้ำ ยังบ่เคยไป
อยู่บ้านนี่บ่
ข้างนอก
ไปฟังผม
แม่น
ฟังพุ่นนะเคยไปไป
อืม ยังบ่เคยเข้า
อ๋อ
เย็น ไปแล้วเย็น
เดี๋ยว
งาม อืม
ไปเบิ่งถ้ำบ่ ครับ ไปเบิ่งถ้ำบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs>
อัน ถ้ำหยังนะอยู่ไสนะ
ถ้ำลม
ถ้ำลม งามบ่
งาม
เข้าไปมีไฟอยู่บ่เลิกอยู่บ่
บ่มีบ่มีไฟ
ก็ต้องเอาไฟเองเนาะ
แม่น
อืมระหว่างถ้ำกับน้องอันใดงาม
อืมน้องก็สิตอบว่าน้องอะเนาะน้องไว้เนาะ
เนี่ย เดี๋ยวอ้ายย่างไปหาแวะหาบ่าวต้อมก่อนเด้อ
โดย
อืม บ๊ายบายครับ ฝากให้กำลังใจน้องน้องชื่อหยังก่อนครับ
น้องพลอย
น้องพลอยชื่อช่อง
น้องพลอยสาวนาดี
อ๋อน้องพลอยสาวนาดีอันนี้บ้านนาดีป่ะครับ
บ่า
แม่น
อ๋อบ้านนาดี
บ่าว บ่าวหนึ่งเพราะว่าบ่าวต้อมย่างมาพี่
เออ ยังว่าพี่บัตรธรรม
อ้าวคือว่าบ่เห็นนะ
แต่ไหนต่อครับบัดนี้
เดี๋ยวบัดอ้ายคิดออกแนวสิถามอ้ายสิกลับมาใหม่
อ๋อ
ลืม
เอาคือบ่ให้น้องเพิ่นพาไปเที่ยวถ้ำ
เพิ่นเพิ่นบ่มีรถไปดอก
เออ เพิ่นบ่มีรถไปอ๋อเฮาเราเอารถมาคันเดียวเนาะ
หมู่ไปไสเบิดเด้อซั่น
นี่
โทรเบิดแล้ว
แม่น
ฮะ เฮียก่อน
พลอยเท่าใดนะอายุ
สิบห้า
อ๋อสิบห้าแล้ว
สิบห้า
โอเคไอ้หาบาตอมก่อน
ไปนะเพิ่นให้พ่อนะครับผมบ้านเพิ่นนะครับผมก็นะครับผมได้ <coughs> แวะคุยกับ อ่า น้องลาเพิ่น นะครับผมเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมถ้าเป็นแบบ คือแต่ละสถานที่นะครับเพิ่นก็ พูดคุยปราศัยกันแบบ สนุกสนานเอาเอาเอาถุงมาใส่ โอ้เขาเจ้ามีฟืน โอ้มีฟืนเพื่อนเลยมา อืม ไม่หยัง แล้วผ้าไอตากแดด มันละผ้าไอตากแดดแล้วผ้าไอกับห่ม เพื่อนนี่ อันนี้เหล้าเลยนี่ หรือช้างข้าวเขาเจ้าได้นี่ เขาเจ้าเป็นเป็นแบบแบบเก่าๆอยู่เนาะบ้านก็ยกพื้นสูง ข้างล่างฝาก็ เป็นฝาแตะนะครับผมเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ยังเป็นแบบเก่าๆถ้าย้อนไปแบบคือเอาง่ายๆฮะ ที่เห็นบ้านแบบเป็นฝาแตะเนี่ยตั้งแต่เขาอายุ เขาตั้งแต่เขาจำความได้แต่สี่ห้าขวบ บ้านเป็นฝาแตะนะ ฝาแบบนี้นะ เนี่ย แล้วก็เอานี่แอมเอานะ ตอนเท่านั้นสี่ห้าขวบก็สิประมาณสามสิบสี่สิบปีขึ้นหลัง นะครับถ้าเทียบกันกับบ้านเฮานะบ้านบ้านน้องแสงเห็นนะ เราบ่ค่อยเห็นเลย เราบ่ค่อยเห็นเลยกับบ้านแบบนี้บ้านทรงแบบนี้ อ๋อ นี่ แพะแพะแพะ เอางัว มันสิโตซ้ำกันเนาะงัวกับแพะนะ แต่ว่ามักอยู่ตรงที่ว่าแบบมันเป็นไอ้ มันเป็นอิหยังก่อน ภูเขาเห็นนะ
วิวตื่นเช้ามาเห็นวิวงามเลยคักเลย
เออวิวมันงามไหม เอาไปไหนไปหาเราเตะ
ไปไป
เออนั่นเตะ
ไปไปเรายามผัก